สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาสรุปข่าวกันวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เชลซีจะจ่ายโบนัสให้นักเตะนะครับ ถ้าเกิดเป็นแชมป์นะ ห้าแสน ปอนด์ เยอะหรือน้อย เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แล้วก็มีสถิติของพี่ใหญ่ซิวาว่าอาจถึงเวลาต้องเป็นตัวสำรอง แล้วก็น่าจะฟิตไม่ทันเป็นตัวจริงนัดชิงด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครก็ตามที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่น Dior Chanel Jo Malone หรือวิตองมีครบเลยนะครับ เจ้าของเขาเป็นแฟนเชลซีด้วย ทักไปสอบถามได้จะเอาน้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายหรือไปหาสาวๆ เขามีหมดเลยนะครับ Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Petr Boat ด้วย แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเขาจะมีแจกกิจกรรมฉลองลงเป็นสปอนเซอร์ช่อง Petr Boat ครบหนึ่งปีนะครับ รอลุ้นของรางวัลกันได้เลยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะแล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ ทางโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับ การันตีดีแน่นอนนะครับ ก็มีการนำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของแฟนเชลซีการันตีโรงเรียนดีปีเตอร์โบ๊ทไปทัวร์ school มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครก็ตามนะครับกำลังหาของกินมันๆเพลินๆช่วงดูบอลไปจัดเมล็ดฟักทองตรามือกันได้เลยนะครับ ไปชม วี ที อาร์ กันหน่อยนะครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
ถ้าไปสั่งซื้อบอกมาจากช่อง Petr Boat มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะครับ อยากจะไปอังกฤษกับ Petr Boat เดือนพฤษภาคมนี้ ไม่ใช่แค่ไปธรรมดา ไปดูบอล ไปเจอนักเตะถึงสนามซ้อม ไปถ่ายรูปไปขอลายเซ็น และได้ลงไปเตะบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย สแกน คิว อาร์ Code มาสมัครแข่ง SINGHA World of Football Skill Challenge กันได้เลยนะครับ หนึ่งทีม สี่ คนนะครับ แชมป์เท่านั้นที่จะได้ไป มีค่าสมัคร แต่ถ้าเกิดไม่อยากเสียค่าสมัคร inbox มาที่เพจของน้องเอิญหรือของ Petr Boat ก็ได้นะครับ มีโควต้าให้สมัครฟรีอยู่นะครับ ฝากไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันเลยครับ เริ่มกันที่เรื่องของเตียโกซิวากันก่อนนะครับ แมตต์ลอนะครับ เทียร์หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับ บอกว่าเตียโกซิวานะครับกำลังเจอกับปัญหาเรื่องการลงเล่นนัดชิงลีกคัพสัปดาห์นี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพร่างกาย เพราะว่าอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบเนี่ยน่าจะทำให้ฟิตไม่ทันลงเป็นตัวจริง แต่ถ้าถามว่าตัวสำรองมีโอกาสหรือเปล่า เขาบอกว่าเป็นไปได้ แต่ตัวจริงไม่น่าจะทัน ซึ่งถ้าเลือกได้เนี่ยซิลวาเขาก็อยากลงเล่นครับ เพราะที่ผ่านมาเคยชิงที่เวมบลีย์มา สาม ครั้ง ปรากฏว่าแพ้หมดเลยนะครับ อยากจะแก้อาถรรพ์ในครั้งนี้ให้ได้ อันที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ซิลวาที่อยากแก้อาถรรพ์ ภาพรวมทั้งสโมสรก็อยากแก้นะครับ เพราะว่าไม่ได้แชมป์ที่เวมบลีย์มาตั้งแต่ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบแปด แต่ดูจากความเป็นไปได้ แมตต์ลอบอกว่ามีโอกาสที่คู่เซนเตอร์ตัวจริงเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย จะเป็นอักเซลดีซาซี่ยืนกับลีวายโควิล เพราะว่าคู่นี้ลงเล่นด้วยกันมาแล้วในเกมเจอกับซิตี้ ปรากฏว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ครับมันต้องมาดูสถิติกันหน่อยครับว่ามีพี่ใหญ่กับไม่มีพี่ใหญ่ซีซั่นนี้เป็นยังไงนะครับ ขอบคุณกราฟิกจากทาง Daily Mail ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เอาในเรื่องของค่าเฉลี่ยอย่างเดียวแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเลขดิบๆเนี่ยมันวัดยากเพราะจำนวนเกมลงสนามไม่เท่ากัน ให้เอาเป็นค่าเฉลี่ย เอาค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับใส่คู่ต่อสู้ ถ้ามีซิลวายิงเยอะกว่านะ หนึ่งจุดเก้า ลูกนะครับ ไม่มีซิลวา หนึ่งจุดสอง แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีซิลวาเสียประตูนัดละ หนึ่งจุดสี่ ไม่มีพี่ใหญ่เสียแค่นัดละ ศูนย์จุดแปด นะครับ โอกาสชนะเปอร์เซ็นต์ชนะถ้ามีพี่ใหญ่ สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสลุ้นยิงประตูคู่ต่อสู้ ถ้าไม่มีพี่ใหญ่ สิบสามจุดเจ็ด ครั้ง ถ้ามีพี่ใหญ่ ถ้าไม่มี สิบห้าจุดแปด นะครับ อันนี้คือตัวเลขหลักๆที่มันออกมา ส่วนไอ้เรื่องของอ่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอล ถ้ามีซิลวาจะเยอะกว่า หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่มีจะเป็น ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห่างกันนิดหน่อย เอ่อ เพื่อความเป็นธรรมต้องให้เข้าใจแบบนี้นะครับ ว่าของซิลวาเนี่ยคือ ไม่มีซิลวาแค่ห้านัดนะครับ เพราะฉะนั้นพอคิดเป็นค่าเฉลี่ยมาบางอันน่ะ มันจะดูดีไม่แปลกนะครับ เวลาดู stat พวกนี้เขาจะดูแบบยาวๆ ดูแบบไกลๆ ยิ่งแบบลงน้อยๆ โอกาสทำ stat ให้มันสวยเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากกว่า และอันเนี้ย อันที่ซิลวาไม่ได้ลงสนามมันมีแค่ห้านัดเท่านั้น เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย แต่ถ้าว่ากันตามตรง ถ้าเกิดดูจากข้อสำคัญสำคัญ เอาที่สำคัญนะ ผมว่าเปอร์เซ็นต์ชนะไม่มี สี่สิบแปด ขออภัย ถ้ามี สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่จุดแปด แต่ถ้าไม่มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบลอบ้างขออภัยช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าซิลวาไม่ได้ลงตัวจริง เชลซีมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่า แล้วก็จำนวนประตูที่โดนยิงเนี่ย พอไม่มีซิลวาโดน ศูนย์จุดแปด ถ้ามีซิลวา หนึ่งจุดสี่ อ่า แล้วก็โอกาสลุ้นยิงของคู่ต่อสู้ได้ล่อเป้าเนี่ย นะครับ ก็ต้องบอกว่าพอไม่มีเตียโก้ซิลวา นะครับ โดน โดนคู่ต่อสู้ยิงเนี่ยลุ้นยิงประตูนะครับเฉลี่ยนัดละ สิบสี่ ครั้งแต่ถ้ามีเตียโกซิวา สิบสองจุดสาม ครั้งมันก็จะมีทั้งอันที่ดีแล้วก็จะมีทั้งอันที่ไม่ดีนะครับแต่หลักๆให้ดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์การชนะให้ดูของจำนวนประตูที่ยิงได้พวกนี้เป็นหลักละกันนะครับซึ่งทาง Daily Mail นะครับคนที่ทำสถิติตัวนี้ออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่า หลักๆแล้วถ้าเกิดดูจาก stat ตรงนี้ดูเป็นค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่า มันถึงเวลาที่จะต้อง move on Daily Mail ลงความเห็นแบบนี้เลยครับบอกว่านัดชิงที่จะเจอกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ถึงเวลาต้อง move on เพราะว่าบางอันมันเห็นชัดจริงๆนะครับโดยเฉพาะไอ้เรื่องของการเล่น pressing นะครับแล้วก็การรับมือกับกองหน้าที่มีความเร็วเขามีการพูดถึงตอนที่เจอกันกับลิเวอร์พูลในเกมลีกที่เราโดนเขาถล่มมาเนี่ยวันนั้นเนี่ยพี่ใหญ่ตาม speed ของพวกโชต้าของพวกดาวินนูนเยสไม่ทันจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบ pressing สูงเนี่ยบางทีสไตล์ของพี่ใหญ่อาจจะไม่ได้เหมาะแล้วเออ ถ้าถ้าจะเล่น pressing สูงนะครับเพราะฉะนั้น หลายๆสื่อก็วิเคราะห์ตรงกันว่าถ้าเกิดจะเล่น pressing จริงๆเนี่ยมันถึงเวลาต้อง move on แล้วนะครับแต่โดยส่วนตัวนะถ้าถามผมนะ เล่นได้ขนาดนี้พี่ใหญ่ก็เกินคนแล้ว สามสิบเก้าย่างสี่สิบยังเล่นได้ขนาดเนี้ยเราต้องชมเขาด้วยซ้ำแล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ retire หรือถ้ายังไม่ retire ออกจากเชลซีกลับไปเล่นลีกบราซิลบ้านเกิดสำหรับผมเตียโกซิวาถือเป็นตำนานเชลซีอาจจะอยู่ไม่ได้ยาวมากแต่สิ่งที่เขาทำ มันไม่ได้มีแค่ trophy มันไม่ได้มีแค่ เรื่องของผลงานในสนาม แต่ผมว่าเรื่องของ character ภาวะความเป็นผู้นำของซิลวาการเป็นแบบอย่างให้กับนักเตะรุ่นน้องว่ามืออาชีพเขาเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่มอบอะไรให้เชลซีได้เยอะมากแล้วก็พวกนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนที่ผ่านมาก็ได้อะไรจากพี่ใหญ่เยอะมากเพราะฉะนั้นจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้สถิติบอกว่าพอไม่มีซิลวาเชลซีมักจะดีกว่าแต่ ไม่ว่ายังไงก็ตามซิลวาจะเป็นคนสำคัญของเชลซีไม่ว่าจะได้ลงหรือว่าไม่ได้ลงสนามก็ตามแค่นี้พี่ใหญ่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับอ่ะจากเรื่องของซิลวาครับไปดูกันที่คนที่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแทนก็คือลีวายโควิลเพราะว่าบาเดชิลเนี่ยเจ็บหนึ่งเดือนลงไม่ได้เซนเตอร์ถ้าซิลวาฟิตไม่ทันก็คงเป็นโควิลกับดีซาซี่ โควิลให้สัมภาษณ์เปิดใจก่อนเล่นนัดชิงชนะเลิศครับบอกว่า มันมีความหมายต่อผมมากแน่นอนว่าการผ่านอะคาเดมี่ของเชลซีมาก่อนเนี่ยคุณได้รับการปลูกฝังว่าสโมสรนี้ต้องคว้าแชมป์มันเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาเราดังนั้นเราจะทำให้เต็มที่เพื่อชัยชนะนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังกับตัวเองและเป็นสิ่งที่ผมต้องคาดหวังเมื่อลงเล่นให้กับเชลซีด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันยืนคู่กับดีซาซี่จะเป็นยังไงเกมเจอกับแมนซิตี้เนี่ยถือว่าไม่แย่นะก็คือคือไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบแต่ก็ถือว่าไม่แย่ขอให้รักษามาตรฐานได้แล้วกันเพราะว่าจริงๆตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟมันก็เป็นตำแหน่งถนัดของลีวายโควิลด้วยนะครับอ่ะจากเรื่องของกองหลังผ่านพ้นไปนะครับเคลียร์นะครับว่า ใครน่าจะลงตัวจริงแล้วก็ stat ตอนที่มีกับไม่มีซิลวาเป็นยังไง มาดูกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลกันหน่อย ฝั่งลิเวอร์พูลนี่ก็ตัวเจ็บเยอะครับ จากการสัมภาษณ์ล่าสุดของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยยืนยันว่าดิโอโกโชตาบาดเจ็บหลายเดือนนะครับพลาดเกมลีกคืนนี้แน่นอนแล้ว แล้วก็นัดชิงลีกคัพเจอกับเชลซีก็จะลงไม่ได้สำหรับโชตาอาริซงเบเกอร์พักยาวแต่เคสนี้ไม่ได้ส่งผลต่อนัดชิงครับเพราะว่าปกติบอลถ้วยเจอร์เก้นคล็อปเขาจะให้ควีนเคเลเฮอร์ลงเป็นตัวจริงตลอดอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไปซวยกับบอลลีกแทนนะครับเพราะว่าอาริซงไว้ใจได้เยอะกว่า ส่วนคนที่ลงไม่ได้แน่ๆในเกมเจอกับเชลซีคนอื่นๆนะครับก็จะมีโชเอลมาติปเทรนต์อาร์โนเตียโกอัลกันตาราพวกนี้ลงไม่ได้ชัวร์เคอร์ติสโจนเนี่ยนะครับกับโดมินิกโซโบสไลเนี่ยเขาว่ากันว่าคืนนี้พลาดแน่ แต่เกมลีกคัพกับเชลซีเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตอีกทีเออนะครับเคอร์ติสโจนกับโซโบสไลน่าจะต้องรอเช็คฟิตเจอเชลซีส่วนดาวินนูนเยสกับโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ย สถานะคืนนี้นะคือเช็คฟิตเออเช็คฟิต เพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้แค่เช็คฟิตแต่ไม่ได้เจ็บเนี่ยนั่นหมายความว่านัดชิงก็คงไม่น่าจะมีปัญหา คิดว่าซาร่ากับนูนเยสน่าจะลงนัดชิงเจอกับเชลซีได้ ถ้าไม่ได้เจ็บนะ ถ้าแค่เป็นแค่เช็คฟิตนะครับ แล้วก็ทาง Daily Mail เขาก็จัด line up มาให้ว่านัดชิงกับเชลซีลิเวอร์พูลน่าจะมายังไง ประตูเป็นเคเลเฮอร์เซนเตอร์ฟันไดโกนาเต้แบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาแบรดลีย์ไอ้กองหลังผมว่าไม่ได้มีปัญหาครับ เพราะว่า ยังโอเคนะครับตัวหลักๆอยู่กันครบ แล้วก็แบรดลีย์ก็ถือว่ามาแรงช่วงนี้แดนกลางเอนโดแมคคาลิสเตอร์กราเฟนแบกนะครับแล้วก็ตัวรุกเนี่ยซาร่ากักโปดีอาสแต่ผมว่าดาวินนูนเยสถ้าฟิตทันน่าจะลงก่อนโคดี้กักโป ก็ถือว่ามีเสียหายที่สุดนั้นในมุมผมนะก็คือเทรนต์กับโชตา นะครับของในมุมของฝั่งลิเวอร์พูลเทรนต์กับโชต้าเพราะว่าเทรนต์อาจจะเกมรับไม่ดีแต่เกมรุกการสร้างโอกาสดีมากนะครับแล้วก็โชต้าหลังๆมาเนี่ยโอ้โหตัวโหดแฟนตาซีทำแต้มตลอดเวลาก็ถือว่าเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่โชคดีของลิเวอร์พูลเขาตรงที่ว่าโมซาร่าเขากลับมาพอดีนะครับไม่อย่างนั้นคงงานเข้ากว่านี้อ่ะนี่คือคาดการณ์ของลิเวอร์พูลนะครับทีนี้ครับมาดูโบนัสกันหน่อยดีกว่านักเตะเชลซีจะได้เงินโบนัสเท่าไหร่ถ้าคว้าแชมป์นะครับพาดหัวเนี่ยบอก ห้าแสน เหมือนเยอะแต่จริงๆน้อยมากนะครับแมตต์ฮิลช์นะครับนักข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่านักเตะเชลซีเนี่ยจะได้โบนัส เพียงเล็กน้อยนะครับถ้าคว้าแชมป์ลีกคัพได้ในสุดสัปดาห์นี้ โดยนโยบายของเชลซียุคใหม่เนี่ยพยายามลดค่าใช้จ่ายพวกพวกนี้เยอะมากเพดานค่าเหนื่อยก็ลดลงมาแต่ไปใส่เป็น add-on จูงใจแทนนะครับขณะที่เงินโบนัสจากการเป็นแชมป์ก็ลดจากยุคเสี่ยหมีพอสมควรเขาบอกว่าถ้าเป็นแชมป์เชลซีจะให้โบนัสทีมแค่ ห้าแสน ปอนด์ ย้ำว่าแบ่งทั้งทีม นะครับขณะที่แมนยูตอนได้แชมป์ลีกคัพเมื่อปีก่อน แมนยูให้นักเตะ ห หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์ครับ มากกว่าเชลซี สาม เท่านิดๆ เท่ากับว่านักเตะแมนยูได้เงินโบนัสเฉลี่ยเนี่ยคนละ หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ ก็คือเป็นแชมป์เนี่ยนักเตะแมนยูได้เงินกันเกือบเกือบสามล้านบาทนะครับ ส่วนของเชลซีถ้าคิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้ว นักเตะได้เงินคนละ สองหมื่น ปอนด์ ตีเป็นเงินไทย เก้าแสน บาท เก้าแสน ดูเยอะในแง่ของเรทไทย แต่ในมุมนักเตะถือว่าน้อยมาก เดลี่เมลถึงขั้นบอกว่าเนี่ย สองหมื่น ปอนด์หรือ เก้าแสน บาทเนี่ยน้อยกว่าค่าจ้างเฉลี่ยนักเตะหนึ่งสัปดาห์อีก เขาก็แซวว่าโหเป็นแชมป์ทั้งทีให้เงินค่าค่าโบนัสเนี่ยน้อยกว่าค่าเหนื่อยหนึ่ง week อีกนะครับ เออเขาก็แซวมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สื่อบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย คือส่วนส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า เงินรางวัลจากแชมป์ลีกคัพมันไม่ได้เยอะด้วย ก็เลยให้โบนัสไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพได้เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะจ่ายโบนัสเกิน หนึ่ง ล้านปอนด์นะครับ น่าจะมากกว่า หนึ่ง ล้านปอนด์ แต่ผมต้องบอกแฟนเชลซีแบบนี้ครับ ยุคเสี่ยหมีเนี่ย พวกถ้วยรองเขาไม่จ่ายโบนัสนะ ไม่จ่ายเลย แต่เขาจะไปจ่ายพวกพรีเมียร์ลีก ยู ซี แอล เบิ่มเบิ่ม เออ พวกถ้วยเล็กๆ เขาไม่จ่ายเลยครับโบนัสนะครับ แต่ไปจ่ายเบิ่มเบิ่มเพื่อสร้างแรงจูงใจ อันนี้คือจ่ายแต่จ่ายไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะบอกว่าไม่ต้องไปกลัวนักเตะขาดแรงจูงใจนะครับ คืออันนี้มันเป็นโบนัสแยก แต่เหมือนที่บอกไปเชลซีไปลดเพดานค่าเหนื่อยนักเตะ แต่ใส่ add-on ในสัญญาไปเยอะ เช่น ถ้าเล่นดี สมมติ week นั้นคุณเล่นดี คุณก็ได้ add-on เพิ่มขึ้นมา คุณประสบความสำเร็จคุณได้แชมป์เดี๋ยวเงินเขาก็เพิ่มขึ้นมา ไม่ต้องไปกลัวว่านักเตะจะได้เงินน้อยนะครับ ไอ้โบนัสมันน้อยก็จริง ได้ไม่เยอะมาก แต่มันมี add-on อื่นๆเพิ่มเติมอีกเพียบนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่นักเตะเชลซีจะได้รับนะครับ ห้าแสน ปอนด์เฉลี่ยคนละ สองหมื่น ปอนด์ก็โดนแซวหน่อยนะครับสำหรับทีมของเรานะครับอ่ะจากเรื่องของเงินโบนัสนะครับผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ เรื่องของโอกาสในการจะได้เงินเพิ่มเติม แต่แต่ผมแจ้งเรื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ meeting ดูบอลเนี่ยสุดสัปดาห์นี้เต็มแล้วนะครับ ลงทะเบียนเต็ม สองร้อยห้าสิบ คน โอ้โห แฟนเชลซีมากันเพียบเลยนะครับเอามาดูเรื่องที่มีโอกาสได้เงินครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาร์คเกฮี แมตต์ลอนะครับ บอกว่าลิเวอร์พูลเขากำลังสนใจคว้าตัวมาร์คเกฮีครับกองหลังของคริสตัลพาเลส เด็กเก่าเชลซี แต่จะต้องแย่งตัวกับแมนยูครับ เพราะว่าแดนแอชเวิร์ธว่าที่ผอ.กีฬาคนใหม่แมนยูก็อยากได้เหมือนกัน ในมุมเชลซีเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเงื่อนไขซื้อกลับ เพราะว่าไม่ได้ตกลงใส่ตรงนี้เอาไว้ตอนขายให้พาเลส สิบแปด ล้านปอนด์ แต่เชลซีมีเงื่อนไขส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ Sell on Clause นะครับ ก็คือถ้าเกิดพาเลสขายได้เท่าไหร่ ต้องแบ่งเงินให้กับเชลซีด้วย ตัวเลขเนี่ยมันยังไม่ชัวร์ ผมไปเช็คจากหลายๆสื่อมาบางเจ้าก็บอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางเจ้าก็บอก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ชัวร์นะครับเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดให้วิเคราะห์นะ ถ้าพาเลสขายได้สักประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ เชลซีจะได้ส่วนแบ่ง สิบถึงสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับก็เป็นตัวเลขที่ก็โอเคนะเออนั่นหมายความว่าเขาขายได้เราได้เงินด้วยและเงินตรงนี้เอามาโปะ Financial Fair Play ได้แบบเต็มๆนอกจากนี้ครับมันไม่ได้มีแค่มุมที่เชลซีรอรับเงินเพราะถ้าเชลซีประทับใจฟอร์มมาร์คเกฮีและอยากได้กลับมาจริงๆเนี่ยเหมือนจะมีสิทธิ์ในการเจรจาก่อนคนอื่นด้วยครับซึ่งเชลซีมีแผนจะปล่อยพี่ใหญ่เตียโกซิวาซัมเมอร์นี้พอดีและอาจจะเอาตรง เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายเนี่ย sell on clause เนี่ยมาเป็นส่วนลดเช่นเชลซีไปซื้อกลับมาห้าสิบล้านปอนด์นะครับจ่ายเงินให้พาเลสไปพาเลสก็ต้องแบ่งเงิน สิบถึงสิบสองจุดห้า ล้านปอนด์คืนกลับมาที่เชลซีด้วยเบ็ดเสร็จแล้วค่าตัวมันก็จะประมาณสามสิบปลายๆถึงสี่สิบล้านปอนด์นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าคิดจะเอาเป็นตัวหลักของคริสตัลพาเลสนะครับเล่นดีกับพาเลสมาสามปีติดต่อกันแล้วแต่จะดีพอกับเชลซีไหมไม่ชัวร์อายุยี่สิบสามเป็นวัยที่ยังเป็นดาวรุ่งแต่กำลังจะขยับเข้าสู่วัยกลางของช่วงการเป็นนักเตะอาชีพนะครับโดยส่วนตัวจากที่เคยดูฟอร์มมาร์คเกฮีมาผมว่าก็ถือว่าพอใช้ได้มีลูกดุดันนะครับอันนี้คือสไตล์ของเขาเป็นลูกดุดันมีความแข็งแกร่งแต่ถามว่าถึงขั้นแบบโอ้โหว้าวกับฟอร์มหรือยังเนี่ย โดยส่วนตัวผมอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นและผมมองว่า ด้วยการที่เชลซีก็มีกองหลังดาวรุ่งเยอะแล้วอะผมพูดมาเสมอว่าผมจะไม่ได้เชียร์ให้ซื้อดาวรุ่งมากเกินไปนะครับถ้าเสียซิวาผมอยากให้เชลซีมองหาคนที่มีประสบการณ์ มาแทนที่มากกว่าเอายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบวกขึ้นไปอาจจะตอบโจทย์กว่าก็ได้นะครับ ส่วนข่าวกับชูอาปาริญญาของฟูลแลมเนี่ยมันก็มีสัมภาษณ์ของผู้บริหารครับโทนี่ข่านครับบอกว่า พร้อมขายถ้าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมแล้วก็มีสื่อทอล์กสปอร์ตเอาชื่อ ลิเวอร์พูลแมนซิตี้กับเชลซีไปโยงนะครับซึ่งดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้นะครับข่าวนี้ผมว่าข่าวลือเพราะว่าเชลซีเพิ่งซื้อไกเซโดมาหนึ่งร้อยสิบห้าจะให้ไปซื้อกลางรับเพิ่มอีกคนนึงใน rate คนเนี้ยหกสิบ เจ็ดสิบมีแน่เนี่ยและอายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากลิเวอร์พูลก็คงไม่มาลงทุนกับนักเตะอายุเยอะนะครับจริงๆก็ยังไม่ถือว่าเยอะหรอกวัยกำลัง peak แหละแต่ลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยเซ็นนักเตะอายุแบบใกล้เลขสาม ลิเวอร์พูลชอบเซ็นแบบใช้ได้ยาวเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็ลงทุนกับการซื้อมิดฟิลด์ไปสี่คนเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาผมว่าก็ยากซิตี้เนี่ยผมว่าไม่เหมาะกับปารินญาเพราะว่าปารินญามันเป็นกลางรับแบบ hard man แต่ซิตี้ต้องการกลางรับที่แบบมาสำรองโรดี้คนที่แบบ control เกมได้เชื่อมเกมได้สไตล์อาจจะไม่ได้เหมาะผมก็เลยมองว่าโอกาสกับสามทีมนี้ค่อนข้างยากอาจจะเป็นลีกอื่นไหมล่ะเออที่เป็นไปได้บาเยิร์นเคยให้ความสนใจในอดีตมาก่อนด้วยนะครับแต่กับเชลซีน่าจะเป็นข่าวลือนะครับปิดท้ายกันที่เชลซี and โฮฟอัลเบียน เมื่อวานนี้ครับไบรตันแถลงยืนยันว่าแซมจีเวลหัวหน้าฝ่ายสรรหานักเตะของไบรตัน นะครับตกลงที่จะย้ายไปรับงานกับเชลซีแล้วนะครับสโมสรก็ให้ออกจากสโมสรแบบ gardening leave นะครับคนไทยเรียกกันฮาๆไปทำสวนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในความหมายจริงๆก็คือให้พักงานแล้วก็เดี๋ยวจ่ายค่าเหนื่อยให้แต่ห้ามเริ่มทำงานกับทีมอื่นจนกว่าจะจบฤดูกาลก็คือพักงานไปก่อนนะครับกว่าจะเริ่มจริงๆได้ก็คือซีซั่นหน้าส่วนบทบาทที่เชลซีจะมอบให้ก็คือจะเอามาเป็นแมวมองระดับ global ดูแลการเจรจาที่เชลซีและก็สตราบูร์กสโมสรลูกนะครับเหมือนมาช่วยระบบ multi-club อ่ะผลงานโดดเด่นสมัยอยู่ไบรตันเนี่ยเน้นหาดาวรุ่งอายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่ทันช่วงที่ทีมเซนแมคคาลิสเตอร์ไกเซโดโบนานอตเต้แล้วก็เอ็นซีโซด้วยนะครับส่วนบุคลากรนะครับที่เชลซีเอามาจากไบรตันก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ สิบเอ็ด คนที่ผ่านมานะฮะหนึ่งแกรมพอตเตอร์นะโค้ชสองบิลลี่รีดสามบิยอนแฮมเบิร์กสองคนนี้เป็นผู้ช่วยบรูโน่ซาตอร์สี่เป็นสตาฟเบนโรเบิร์ตโค้ชประตูคลายแมคคาเล่แมวมองส่วนตัวพอตเตอร์พอวินสแตนลีย์เอามาเป็นผอ.กีฬาแซมจีเวลนี่เอามาเป็นดูแลเจรจา multi-club นะครับแล้วก็มีเซ็นนักเตะมาร์คคูคูเรย่ามีโรเบิร์ตซานเชสนะครับมีมอยเซสไกเซโดนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นเชลซีแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ ทำไมตอนนั้นไม่ซื้อไบรตันไปเลยล่ะพี่นะครับนอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลจากเดวิดออนสตีนครับบอกว่า จีเวลจะเป็นคนที่ทำงาน under ของพอลวินสแตนลีย์กับลอเรนซ์จวตนะครับที่เป็นผอ.กีฬา นะครับแล้วก็มีเกร็ดน่าสนใจคือช่วงตอนโควิดก็มาระบาดเนี่ยแซมจีเวลคนนี้นะครับที่เป็นลูกชายของพอลจีเวลอดีตกุนซือวีแกน เขาใช้เวลาศึกษาภาษาสเปนช่วงโควิดเพื่อเอาไว้คุย กับนักเตะอเมริกาใต้นะครับนักเตะจากทวีปอเมริกาใต้ หลายประเทศใช้ภาษาสเปนนะครับเช่นอาร์เจนตินาใช้ภาษาสเปนนะครับก็เอาไว้คุยกันได้สื่อสารดีลกันได้แล้วก็นอกจากดีลของพวกไกเซโดแมคคาลิสเตอร์แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามีส่วนตอนเซนวิกตอร์เกียวเคเรสดาวยิงฟอร์มแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนที่มีข่าวกับเชลซีตอนนี้ซึ่งเคยอยู่ไบรตันมาก่อนด้วยก็เดี๋ยวรอดูผลงานก่อนแล้วกันอ่ะอย่างน้อยนะ ก็ไม่ได้ใช้เขาผิดตำแหน่งนะครับเขาถนัดเรื่องการหานักเตะก็ให้ไปทำงานหานักเตะผมว่าก็ไม่ได้ผิดตำแหน่งไม่ได้ผิดเหมือนผอ.กีฬานะครับแต่ก็ยังไม่อยากคาดหวังเยอะเพราะเชลซีแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนเซ็นเนี่ยโอ้มันจะมีข่าว พี อาร์ ออกมาเต็มเลยนะครับว่าโหเก่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เทพเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นการเซ็นสัญญาแห่งซีซั่นโอ้เต็มไปหมดแต่พอทำจริงแล้วมันไม่เปรี้ยงอย่างที่สื่อพยายามประโคมก็เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูผลงานก่อนละกันยังไม่ได้คิดบวก แล้วก็ไม่ได้คิดลบ กับแซมจีเวลเดี๋ยวรอดูผลงานก่อนละกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok การันตีโรงเรียนดีแน่นอนนะครับฝากร้านน้ำหอม Kodcool Perfume ด้วยนะครับเจ้าของแฟนเชลซีนะครับไปติดตามกันได้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลให้กับแฟนช่องด้วยนะครับแล้วก็ฝากนี่ด้วยครับใคร อยากไปอังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทอย่าลืมทักมาสมัครแข่งขันสิงห์ World of Football Skill Challenge กันได้ ไปเจอนักเตะเชลซีด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากเมล็ดฟักทองตรามือด้วยนะครับ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย